กราบสวัสดีครับผม อยู่กับผม Crazy Gaming TV ครับผม วันนี้เราอยู่กันในเกม War of Warship เหมือนเดิมครับผม หายกันไปประมาณ 2 คลิปเนาะ2 part เนาะ เป็นสัปดาห์เลยนะครับ ผมก็ไม่ได้ทำการเล่นนอกรอบนะผม เราจะอัพเรือตันแล้วผมตรงเนี้ยอัพตันละ แต่ผมยังไม่ได้เลือก skill นี้นะผมยังไม่เลือกเนาะ ผมจะมารีวิวตอนอัพตันก่อนโดยที่ไม่ต้องเลือกแบบ skill พิเศษเนาะ ครับผมไป โอเคครับผม ผมก็ขอตัดมาช่วงนี้เลยก็แล้วกันนะผม นานมาก เพราะว่าตอนเวลาจับคู่มันจะกินเวลาผมขอตัดนะ ผมใช้เรือคันเดิมครับผม Kongo ใช่ปะใช่ไหม ใช่ป่ะน่าจะใช่นะ หากผมจำชื่อผิดหรือพูดสำเนียงผิดขออภัยครับผม ครับผม ขอดูดีกันนะครับ เย่ หน้าเนี่ย วัด ทำไมเพื่อนรีบปล่อยตอนไปโดนเลยอ่ะ เฮ้ยทำไมเพื่อนจะเลี้ยวตามเพื่อนไป เลี้ยวตามเพื่อนไปกัน อยู่กับทีมไว้มันจะปลอดภัยกว่าผม เพราะฉะนั้นผมขอไปกับทีมเหมือนกัน ไปโซโล่เร็วจมเร็ว ไกลไปไม่ถึง ปืนเล็กเนี่ยก็ว่ามีไม่ถึง เจอละ ได้ละ ยิงช่วยสนับสนุนพีเอ็มเลย ดูครับผม ไปช่วยเรือประจำบ้านข้างหน้าดีกว่า โดนหนักอะ ลองยิงไปดิ โดนผมจะกาดตัวเลย ยิงไปมันขึ้นบนวะ กระสุนเฮ้ยเรือจม นี่ผมสไลด์ชิบหายละ เรือเนี่ย โอ้พิฆาตเรือพิฆาต อุ้ย โผล่มาใหม่มา มันหลบหลังภูเขาอ่ะ ยิงไม่ได้ มันเลี้ยวเลย ส่วนเรือสอดแนมก็จมละ ไม่ต้องไปดักหน้าได้ปะหน้าโดนเรือพิฆาตลำยิงแน่ มาละ ใกล้ถึงละ โอ้ย กดซ่อมไปแล้วกัน Hello my friend Hello my friend เฮ้ยตอร์ปิโด มีสองลูกสองลูก สองลูกก็ยังแรงอยู่เดียว เชียละโอ้จะจมแล้วนะ นี่เป็นเรือพิฆาตเฉยๆนะเนี่ยจะจมแล้วเนี่ย จมไหมเนี่ยจะจมไหมเนี่ยเอ้ยจะจมนะเฮ้ย ทันไหมเนี่ย โอ้ไม่ทันว่ะ จมจนได้ เรือลำนี้มันจะแพ้เรื่องเกี่ยวกับตอร์ปิโดนะตอร์ปิโดแม่งเจาะเรือโคตรง่าย คือ โดนตอร์ปิโดแป๊บๆนี่คือเรือจะจมแล้ว แต่ส่วนอื่นนี่ถือว่าใช้ได้แล้วผมหันหัวปืนพอเร็วใช้ได้แล้วก็กระสุน เร็วเร็วครับผมพอตัวละ ดีอย่างเดียวคือตอร์ปิโดสร้างความเสียหายแรงไปผมเลือดบางบางบางจริงบางจริง เดี๋ยวตอนนี้ เดี๋ยวดูคือมีของเรายังไงครับผม น่าจะได้พอตัวเอาดูยิงแล้วผม เรือสอดแนมมาช่วยละ ไม่แปลกทำไมเรือสอดแนมมันมีถึง3ปืน3กระบอกเลยวะ แล้วผม รูปขับเรือนะแต่ว่าน่าจะหันคนขับเรือน่าจะเสียชีวิตหรือเปล่า แล้วผม โอเค เนี่ยก็ไอพวกเรือที่มี3ปืนอ่ะโคตรเถื่อนของผมเลย เปลี่ยนเป็นเรือไปของผมดูแต่เรือลำนี้แล้วกัน กดเปลี่ยนไปเป็นมาเดี๋ยว มองไม่ทันเนาะ ร้อยผมจมไปหมดแล้วผมเหลือคันนี้เหลือคันนี้คันเดียวครับผม ชิบหายแล้วผม นี่เรือลำนี้หันหัวช้าว่ะ แต่ปืนมันใหญ่เนาะก็พูดได้อยู่เพราะปืนมันกระบอกใหญ่ อ๋อ จมไว้นะถ้ามายิง สามารถจมเลยนะฮะเรียบร้อยผมเรียบร้อยตอร์ปิโดมา ไปหรือเปล่าหรือเปล่า ไม่น่าไหวครับผม ยังไงก็แพ้ครับผม งั้นเดี๋ยวผมขอตัดไปช่วงอีกเกมนะผม ไปครับ โอเคครับผมผมก็ขอตัดไปช่วงนี้เนาะ เมื่อกี้ แพ้รับครับ ทีมเขาได้900แต้มทีมผมได้แค่700อ่ะ โอเคครับผม เมื่อตะกี้เรือเราจมเพราะว่าเรื่องตอร์ปิโดนะมันเจาะแรงมากเพราะฉะนั้นผมคิดว่า มันจะมี3ตัวเลือกนะเนี่ยนะ ซึ่งผมได้ไปแปลนิดๆหน่อยๆครับผม คืออันแรกของเรือที่ข้างบนที่บวก 3% นะผมจะเพิ่มจุดตีเรือคืออะไรสักอย่างจุดตีเรือหันหัวเรือเร็วขึ้นหรือยังไงไม่รู้ครับผม ส่วนอันที่2คือลำกล้องเล็กน่าจะพังยาก เพราะว่ามันมาบอกว่า ลำกล้องเล็ก นะรับความเสียหายสักอย่างนะครับผม บวก5นะส่วน อันสุดท้ายเนี่ยลดความเสียหายจากตอร์ปิโดครับผมเนี่ย นี่อาจจะดีครับผมสำหรับเรือผมเนาะ ส่วนอันนึงตัวนี้ผมจะ ตอนนี้ไม่รู้เป็นกันคืออะไรผมมันบอกว่าผม ลดเวลา บรรจุแบตเตอรี่หลักคืออะไรแบตเตอรี่หลัก ส่วนอันนี้ก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่ของแบตเตอรี่หลัก อันที่บอก 7% นะผมไม่รู้เหมือนกันมันคืออะไร ส่วนอีกอันนึงครับผมอันเนี้ย ก็คงรู้ๆกันอยู่เนาะโบนัสนะผมโบนัสเพิ่มเก็บดาวเนาะเพื่อจะมาปลดเรือเนาะ ผมคิดว่าผมจะอันนี้ครับผม เพราะว่ามันลดเนี่ยผมมันสุดท้ายเนี่ย ลดความเสียหายเนาะของตอร์ปิโดเนาะ ผมไป ปึ๊บ ครับผม ลดความเสียหายจากตอร์ปิโดเนาะ มันเป็นเรียกว่าเขาเรียกว่าเป็นอุกปะชิ้นพัน เป็นอุกปะไอ เป็นอุปกรณ์ไอ้สัสเป็น ของเสริมอ่ะเป็นของเสริมแล้วกันง่ายๆของเสริมผู้จาชิบหายเดี๋ยวผมไปครับ ลองดูกันครับผม ขอตัดอีกช่วงนึงผมไปครับ โอเคครับผม เจอห้องสักแล้วผมเจอห้องละ เรามาลองเรือตอนอัพทุกอย่างตันแล้วก็ ใช้ ของเสริมนะ ซิว่าจะทนตอร์ปิโดได้แค่ไหนครับผม บวก 5% นะก็ถือว่าเยอะนะ 5% เนี่ย โอ้เกมนี้ เรือสอดเรือทีมศัตรูเขามีเรือคาด2ว่ะ ทีผมมีเรือสอดแนม2ไหวไหมเนี่ย เพราะว่าเรือสอดแนมมันเป็นเรือบางผมมันบางมาก มันบางกว่าเรือพิฆาตอีกอะ เรือพิฆาตมันยังนี้เรือพิฆาตมันยัง หนากว่าแล้วก็ คือเรือพิฆาตมันเป็นเรือสายกลางเรือสายกลาง เป็นทั้งเรือประจันบานและเรือสอดแนมผสมกันอะ ความเร็วถือว่าใช้ได้กระสุนปืนถือว่าแรงพอใช้ได้แล้วก็หันหัวเรือพอใช้ได้ผมขนาดเรือก็อยู่ขนาดกลางๆเนาะไม่ได้ใหญ่มาก สำหรับเรือพิฆาตนะ นี่ผม คิดว่าผมต้องไปร่วมทีมว่ะ ผมต้องหาทีมอยู่งั้นผมว่าผมได้จบแล้วให้ ทีมเข้ามาทางนี้ว่ะ ยิงกดโอเคได้อยู่ ของนั้นแม่งอย่างเยอะเลย พัดนี่เรือใครนี่ ทีมเราใช่ไหม ปืนเล็กหันเสียงปืนเล็กหันเสร็จแล้ว ผมไม่อยากยิงว่ะ ถ้าหันหัวเรือตกอย่างเงี้ย มันจะหักหลงได้เนาะมันจะ ยิง เล็งยิงยาก ไปเอาไปใหม่ดิ โอ้โดนไปผม300อ่ะเครื่องบินตกตอนหน้าอีกแล้ว ไปแล้วผม โดนแน่นั่นเนี่ย จังจัง ไฟไหม้อีกชิบหายโอ้โหบายฟักกิ้งชิตดูด หันหัวเรือทันไหมเนี่ย รีบ ใช้ความเร็วขึ้น ความเร็วขึ้นไงวะ ใช้ความเร็วเต็มกำลังครับผมตอนนี้ชิบหายละจมไหมเนี่ย ชิบหายละ ขอใช่มันให้ผมขอหันหัวยังไงหันทันอยู่ ไม่หันทันนะผม เพราะว่าเรือเรามีจุดตีเรือนะบวกจุดตีเรือไหมผม น่าเป็นหันหัวเรือเร็วขึ้นเนาะ หันไหมเนี่ยชิบหายละ ต้องรีบหันหัวเรือตรงนี้เลย รีบขับหนีผมรีบขับหนีรีบขับหนีเลย เกือบจม ไม่น่าห้าวเลย อยู่ด้านหลังอย่างนี้ดีกว่าวะ ไปโน่นหน้าไม่ work จริงๆมันยังจะตามมาอีกเนาะ อะไรล่ะเนี้ยเรือจะจมอยู่แล้ว ก็ยังจะมาเนาะ โอ้ จมแน่ ผมจมแน่ๆ ถ้าผมไม่ได้ที่ซ่อมแซมนี่นะมานะจมแน่เนี่ย ผมไม่ได้นี่มานะผมว่าผมจมแน่ เครื่องบินลาดตระเวนมันยิงดีมากว่าผมอยู่ผมว่าผมตามเรือลำนี้ไปดีกว่า มันทนความเสียหายจากตอร์ปิโดบอก5%ก็จริงแต่มัน ไม่ได้แปลว่ามันทนแบบทนเกาะหนานะ มันก็ทนได้แต่มันแบบ ไม่ได้ทนมากอะ แต่ก็พอได้อยู่ ซ่อมผม ว่าผมต้อง AFK แถวตรงนี้สักแป๊บหนึ่ง อยู่แถวแนวหลังสักแป๊บหนึ่งเพิ่มเลือดเนาะ โอเคครับผมมา หันหัวเรือเต็มกำลัง นี่ผมปล่อยให้ทีมโดนเรือเพราะว่าทีมเลือดเขาหนาเนาะ เลือดเขาเร็วหน่อยกัน เนี่ยเครื่องบินมันเถื่อนตรงเนี้ยเครื่องบินเนี่ยไอเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ยมันน่ากลัวตรงเนี้ย ตอนนี้เสมอกันอยู่นะผมก็เท่ากันอยู่เนาะ ผมจะไม่พยายามจมเลยว่าผม ไม่ ไกลว่ะ เฮ้ยเสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้วที่ซ่อมเรือเสร็จแล้ว อีกนิดเดียว เฮ้ยทีไหนระยะละ น่า จะเร็วไป ข้างล่างหน่อย ไปดิ ไม่โดนเลยดิ โหซ่อมเลือดเรือได้แค่นี้เนี่ย เฮ้ย แพ้เลยเนี่ยเกมเนี้ย จะแพ้ไม่ได้นะจะแพ้ไม่ได้นะ จะแพ้ไม่ได้เนี่ยอย่างนี้ จะทำการมันเรืออย่างรวดเร็ว เพื่อกระหน่ำยิงเรือแล้วมึงจะ ทีม ท่านจะมาทำอย่างนี้กับผมไม่ได้ ผมต้องรีบหันหัวเรือกลับทันทีวะ ไม่ไหวจริงๆ หรือข้าศึกมันโอ้โห คือทีมศัตรูเขามีเรือบรรทุกเครื่องบินน่าจะเลเวลสูงพอตัว ผมว่าผมต้องหันหัวเรือกลับอย่างรวดเร็วเลยวะ โอ้ จมเพราะเรือบรรทุกเครื่องบินนี่แหละ เอ้ยเรือหันลบ โอ้เอ๊ะหันทันไหมมันน่าจะไม่ทัน พยายามหันเร็วๆเข้าเลยกัน เอ๊ะมันตามมาซ้ำผมละ ชิบหายผมว่าจบผมว่าผมจบแล้วผม สรุปก็คือ มันกันตอร์ปิโดได้ก็จริงครับผมแต่ มันก็ไม่ได้แปลว่ามันจะทนได้แบบ เป็นแบบคนเหล็กนะแบบไม่ใช่คนเหล็กดิแบบเรือเกาะหนาขึ้นนะผมมันก็ทนได้แต่มันทนไม่ได้มากครับผม ยังไงก็โดนตอร์ปิโดแรงอยู่ดีครับผม แพ้2เกมติดอะไรแล้วเนี่ย เป็นไปบ่ได้ นี่ผมเล่นกากใช่ไหมเนี่ย หรือว่าทีมเขาเก่งเกิน นี่ผม สำหรับ เรือ Kongo ตอนอัพตันก็มีเพียงเท่านี้เนาะรีวิวได้เพียงเท่านี้นะผม นี่ผม สำหรับใครที่ชอบแบบพวกอยากยิงแบบอยากยิงแรงๆนะอยากยิงอยากแบบอยากใช้ปืนยิงแรงๆอย่างแนะนำให้ใช้เป็นนี้ผมเนี่ยตัวเนี้ย หรือถ้าใครชอบแบบอยากได้ปลดล็อกเรือเร็วๆเนี่ยนี่เลยก็ได้ผมบอกโบนัส 10% เนาะ หรือถ้าใครแบบต้องการเกาะหนาๆเพราะว่าโดนตอร์ปิโดยิงเจาะบ่อยๆแค่นี้ก็ได้ แต่ส่วนตัวมันก็เห็นผลในช่วงตอนตีเรือที่ skill ที่1อ่ะที่บวกกันบวกตีเรือ น่าจะกลับเรือทันนะผมนั่นแหละ แล้วก็ ลดความเสียหายปืน เลยมันเป็นลดความเสียหายหรืออะไรสักอย่างนี่แหละความเสียหายปืนกระบอกเล็กหรือเปล่าหรือว่าเพิ่มความเสียหายไม่รู้เหมือนกันครับผมของปืนกระบอกเล็ก ปืนกระบอกเล็กเนี่ย เพราะว่าผมไปใช้เพราะว่าผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเนาะแล้วก็ผมใช้ Google ใช่ผมใช้ Google ในการแปลผมในปืนกระบอกเล็กเนี่ยใช้ Google ในการแปล ที่ผมไม่เข้าใจจริงๆอ่ะ ส่วนสุดท้ายคือเนี่ยผมที่ผมบอกไปตอนแรกก็คือ ลดความเสียหายจากตอร์ปิโดเนาะ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าผมบายครับ